สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงพสพาสุขเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ นัดน้องฉัดไว้จะไปทำบุญปล่อยปลากัน แต่เอ๊ะยังไม่เห็นน้องฉัดมาเลยค่ะ
พี่พลอย
เอ้า น้องชาติทางนี้ค่ะทางนี้ น้องชาติน้องชาติทางนี้ค่ะ
ขอโทษทีครับพี่พลอย พอดีผมทำธุระอยู่เลยมาช้าไปหน่อยอะครับ
ไม่เป็นไร พี่รอน้องได้แค่สองชั่วโมงเอง
ขอโทษทีครับพี่
พอดีวันนี้พี่ว่าง ก็เลยรอน้องฉัดได้ทั้งวัน ตอนแรกก็คิดว่าจะโดนเทซะแล้ว แต่วันนี้พี่รู้สึกอยากปล่อยปลามาก ก็เลยชวนน้องฉัดมานี่แหละค่ะ
ถ้าเรื่องชวนไปทำบุญนะครับ ผมถึงไหนถึงกันอยู่แล้วครับพี่
แต่ครั้งหน้ามาให้เร็วหน่อยก็ดีนะคะ
ครับพี่พลอย
โอเค เยี่ยมเลยปะงั้นเราไปซื้อปลากันดีกว่า
ไปกันเลย หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวก่อนครับพี่
มีอะไรหรือเปล่าคะน้องฉัดร้องซะเสียงดังเลย
ผมว่าผมน่าจะลืมเอากระเป๋าตังค์มาแน่เลยครับ จะทำยังไงดีครับเนี่ย โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อปลาครับเนี่ย
ไม่เป็นไรนะยืมตังค์พี่ก่อนไหมคะยืมตังค์พี่ก่อนไหมคะยืมตังค์พี่ก่อนไหมคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคืนทีหลังก็ได้ค่ะ
ยืมได้ด้วยเหรอครับพี่ แต่เอ ถ้าผมยืมเงินพี่พลอยก่อน แล้วจะได้บุญเท่ากับตอนที่ผมร่วมบุญเองหรือเปล่าครับเนี่ย
อืมอันนี้พี่พลอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ก็น่าจะได้เท่าเดิมแหละ เอ๊ะ หรือว่ายังไงนะ
นั่นน่ะสิครับ แล้วเราจะถามใครได้บ้างครับเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปถามพระอาจารย์ให้ชัวร์กันดีกว่า ว่ายืมเงินเพื่อนทำบุญแล้ว จะยังได้บุญเท่าเดิมอยู่ไหมค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์
นมัสการครับพระอาจารย์
ขอเจริญพรท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ที่รับฟัง มีคำถามจากน้องๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการทำทานคำตอบจริงๆก็คือว่าการยืมเงินคนอื่นมาสั่งสมบุญ ต้องดูก่อนว่า คุณมีเจตนาที่จะคืนเขาไหม การยืมเงินทำบุญนะครับเกิดได้สองเหตุการณ์นะครับหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับไปทำบุญที่วัดกับเพื่อนเอ้า ลืมกระเป๋าเงินไว้ในรถ เงินในบัญชีอุ๊ย โอนไปอีกบัญชีนึงตอนนี้โอนมาไม่ได้เบิกมาไม่ได้แกยืมเงินหน่อย แบบนี้เป็นเหตุสุดวิสัย ตั้งใจที่จะยืมและตั้งใจที่จะคืน คุณตั้งใจจะคืนเขาไหมถ้าคุณตั้งใจจะคืนเขาการยืมนี้ไม่มีผลอะไร และได้บุญอย่างเต็มที่ด้วยเพราะหนึ่งเจตนาบริสุทธิ์ อีกในกรณีหนึ่ง ตั้งใจยืมวางแผนจะยืมไม่ใช่เหตุสุดวิสัย อยากทำบุญแต่ไม่มีเงินเลยต้องไปหยิบยืมคนอื่นมาทำบุญก่อน อันนี้ก็ต้องรู้ว่ามีเจตนาที่จะคืนเขาไหม ถ้ามีเจตนาที่จะคืนเขาก็ถือว่า ไม่ส่งผลอะไร ทีนี้ ยืมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เงินที่เรายืมเขามาเนี่ยเป็นของเราแล้วนะครับไม่ใช่ของเขานะเพราะฉะนั้นเงินที่เรายืมเขามาเป็นของเราแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้จากเงินก้อนนั้น เงินก้อนนั้นถือว่าเป็นเงินที่บริสุทธิ์ เพราะเรายืมเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจการสั่งสมบุญโดยใช้เงินที่ยืมมาจากคนอื่น ได้บุญได้กุศลครับ เจตนาบริสุทธิ์วัตถุบริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ตรงตามวัตถุประสงค์การทำทานที่ถูกต้อง ได้บุญเต็มที่ครับ แต่ท่านผู้ชมประเด็นอยู่ที่ว่า ตั้งใจจะคืนเขาหรือเปล่า ถ้าคุณยืมแล้วไม่ตั้งใจจะคืนเขาคิดว่าจะเอาไปเลยเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้กุศลแถมยังเป็นอกุศลอีกเรียกว่าการยักยอก เพราะฉะนั้นจะยืมเงินใครพิจารณาให้ดีก่อน อีกประเด็นหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลท่านผู้ชม บุญไหนมันมีความจำเป็นถึงขนาดต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขามาทำ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านแนะนำละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส ถ้าทำตามขั้นตอนต้องละความชั่วให้ได้ก่อน ความชั่วคืออะไรอยากได้อยากมีอยากเป็นโลภะโทสะโมหะต้องลดสิ่งต่างๆเหล่านี้ลงก่อน แล้วถึงจะไปทำดี ควบคู่กันไปแล้วทำใจให้ผ่องใสถ้าเราย้อนไปดูในพระไตรปิฎกในสมัยพุทธกาลเราจะรู้เลยว่าคนที่เขาทำบุญแล้วได้บุญมากเช่นมหาทุคตะ บริจาคผ้าชิ้นสุดท้ายที่ตัวเองมีที่ตัวเองมีย้ำที่ตัวเองมีฟังอีกครั้งที่ตัวเองมี
Okay.
มหาทุคตะไม่ได้ไปยืมผ้าใครนะครับใช้ผ้าที่ตัวเองมีแล้วนุ่งห่มใบไม้แทนทำบุญทำกุศลพระราชาปลื้มใจมากมอบทรัพย์สมบัติให้ ชีวิตก็เลยกลายเป็นคนที่มีมั่งมีสีสุขจากการทำทานด้วยทานของตัวเอง การทำทานอย่าลืมนะครับคือการกระจัดความตระหนี่นะโยม เพราะฉะนั้นความตระหนี่คือความหวงแหนทรัพย์ หวงแหนทรัพย์ที่เป็นของตัวเองครับ เราไม่มีสิทธิ์หวงแหนทรัพย์ของคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำทานถ้าอยากจะให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์จริงๆถ้าไม่ใช่เหตุสุดวิสัยจริงๆเช่นลืมเอาเงินมาแต่เรามีเงินอยู่แล้วเรายืมคนอื่นอันนี้ไม่แปลกแต่ถ้าถึงขนาดต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือวางแผนการเป็นหนี้สินเพื่อมาทำบุญอันนี้พระอาจารย์คิดว่ามันยังไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการทำทานนะเพราะฉะนั้นทำความดีทำได้ครับแต่ต้องทำด้วยสติให้อยู่บนพื้นฐานของคำว่าสติและปัญญา แบบนี้ถึงจะได้บุญเต็มที่เจริญพร
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะครับ ถ้าเรามีเจตนายืมเงินแล้วคืนเพื่อน ยังไงเราก็ได้บุญเหมือนเดิมนี่เอง
ใช่แล้ว น้องฉัดเป็นไงบ้างคะ สบายใจขึ้นหรือยัง งั้นเราไปซื้อปลามาปล่อยกันเลยดีกว่าเนอะ
แบบนี้ก็สบายใจขึ้นแล้วล่ะครับพี่พลอย เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าเรายืมเงินใครแล้ว เราต้องคืน พี่พลอยครับ ผมเอาเงินที่ยืมมาคืนครับ
คืนเขา เมื่อเธอไม่ใช่ของเราคืนเขาไป
และเพื่อนๆ สามารถรับชมเรื่องราวดีๆ และสนุกๆ แบบนี้ในรายการคิดใหญ่ใจดีในช่วงพสพาสุขในตอนต่อๆไปได้เลยนะครับ
และสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปทำบุญกันก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย